พี่น้องกาฬสินธุ์คนสิถือเลขตบมือดังๆได้แล้ว
โอ้มากาฬสินธุ์หลายเทือค่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆสวัสดีพี่น้องอีกเทือหนึ่งนะคะเวียงนฤมลค่ะจากบริษัทแกรมมี่โกลด์นะคะขอบคุณพี่น้องทั้งกาฬสินธุ์หลายๆนะคะประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องที่อยู่ทั้งนอกบางคนยังไม่เจอนะคะว่าเวียงนฤมลขึ้นเวทีไหนนะคะ บางคนคิดว่าเวียงนฤมลประกวดโปงลางญี่ปุ่นเด้ <laughs> นะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะเวียงนฤมลก็คงจะไม่ไปตีโปงลางอยู่นู้นนะคะ
ครับผม อันเศร้าตีหลายปีแล้ว
<laughs>
สมัยตะกี้ตีอยู่สมัยเรียนนาฏศิลป์
เออสมัยเรียนนาฏศิลป์เวียงนฤมลค่ะ จบจากวิไลนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดเป็นพี่น้องกันนะจากกับวิไลนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ขอบคุณพี่น้องทั้งกาฬสินธุ์หลายๆค่ะประเพณีวัฒนธรรมอีสาน
ครับ
ดูงดงามและยิ่งใหญ่มากๆค่ะนะคะบ่ว่าพี่น้องสิอยู่ไสกะซางนะคะเมื่อนี้เป็นวันดีๆนะคะเป็นงานดีๆแบบนี้งานกาชาดนะคะแล้วก็งานผ้าไหมแพรว่ากาฬสินธุ์ค่ะนะคะซึ่งก็เป็นของดีของจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องกาฬสินธุ์จงภูมิใจค่ะว่าเฮามีของดีนะคะขอบคุณพี่น้องมากๆหนึ่งบทเพลงค่ะที่เวนจะมอบให้กับทุกๆคนในวันนี้นะคะขอให้ พี่น้องมีความสุขหลายๆในค่ำคืนนี้นะคะ กลืนน้ำตาลงทองพักเรื่องผู้บ่าวที่ถูกเขา สิวแข็งใจจับซอเขียนคิ้วแต่งหน้าพี่เตย ลาคน หลายใจ กำลังแต่งหน้าอยู่หลัง เวทีหมอลำขอศกในงานพูดย้ำเตรียมพบดาวรุ่งแห่งวงการบันเทิง ข้อความในไลน์เด้งขึ้นมาแล้วใจเปิดเปิงกำลังเขียนคิ้วได้คิ้วข้างเริ่มบ่บันเทิงแล้วเด้อ ใจ รูปสาวคนไหน สบไหล กอดแอวแฟนเอาตัวแข็งแท้นอผู้บ่าวรูปและเรื่องราวแจ้งรัวๆในไลน์ หางเครื่องไปพอเลยแคปหน้าจอแชร์มาบอกใจ คืนนี้สิลำก่อนได้ ในเมื่อหัวใจ มึนตึบมึนตือ สอเขียนคิ้วหลุดมือ ยามใดก็เบ้า ตัวสั่งเดสั่งคนขี้ตัวใจน้องหาชัวชัวแต่อายบ่เสือ นางเอกดาวรุ่งแต่รักต้องร่วงโซเชียลกระพือ ก็ข้าแต่ไปลำ เลยถือความขี้ดื้อ ของคนที่ใจนับถือเขาบ่สื่อนอกใจ ชิวชิว พังเบิดแล้วนะ แบ่งเลย น้ำตาคู่ล้นอยากลาลบสายตาคนหัวหน้าวงพันว่าสิบ่สมใบปลิว กลืนน้ำตาลงทองพักเรื่องผู้บ่าวที่ถูกเขา สิวแข็งใจจับซอเขียนคิ้วแต่งหน้าไปเตยตาคนลอย ใจ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ พี่น้องกาฬสินธุ์ วันนี้มีคนโสดมานั่งฟังเวียงนฤมลไหมคะ <laughs> สอเขียนคิ้วหลุดมือ ยามใดก็เบา ตัวสั่งเดสั่งคนขี้ตัวใจน้องหาชัวชัวแต่อายบ่ซื้อ นางเอกดาวรุ่งแต่รักต้องร่วงโซเชียลกระพือ ก็ข้าแต่ไปลำเลยถือความขี้ดื้อ ของคนที่ใจนับถือเขาบ่สื่อนอกใจ ชิวชิว พังเบิดแล้วนะ แป้งเลย น้ำตาคู่ล้นอยากลาลบสายตาคนหัวหน้าวง เพิ่นว่าสิบ่สมใบปลิว กลืนน้ำตาลงทองพักเรื่องผู้บ่าวที่ถูกเขา สิวแข็งใจจับสอเขียนคิ้วแต่งหน้าไปเตยลาคนลอย ใจแข็งใจจับสอเขียนคิ้วแต้มคิ้วโต เตรียมกลอนลำลา ไปตายลืมคนละ ใจ ขอบพระคุณเสียงตบมือนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ คือรู้ตนพี่น้องได้เนาะ รู้ตนพี่น้องผู้อยู่ไกลๆไหมคะ
ย่านเพิ่นบ่เห็น
มอง ยานเพิ่นบ่เห็นความงามของเฮานะคะ
ทั้งหน้าก็ว่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะขอบคุณพี่น้องกาฬสินธุ์นะคะ หนึ่งบทเพลงที่กำลังสิมอบให้กับพี่น้องนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะให้กับทุกๆคนที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ตอนนี้นะคะหนึ่งบทเพลงค่ะจากเวียงนฤมลจากอัลบั้มโอละหนอหมอลำค่ะ
บริษัทแกรมมี่โกลด์สร้างสรรค์และผลิตศิลปินคุณภาพ หนึ่งผลงานเพลงมวลๆครับหนึ่งเรื่องเล่าของชีวิต หนึ่งบทกวีที่คัดจากชีวิตจริงครับกับผลงานเพลงนี้ครับพี่น้องฟังมวลๆครับ
บ่มีรถ บ่มีบ้านบ่มีเงินดีๆคือเพิ่นบ่เคยถึง ความฝันอ่านไปกินข้าวน้ำสัก วันคำอายเว้า เอามาอ้างเพื่อหาทางย่างปล่อยมือกัน อายหูบ่ ว่าความคิดนั้น ใจน้องบ่เคยมี หักคือหัก สู้ซอยกันบ่เคยย่านสักนาที ก่อนสิเว้าแนวนี้คือบ่ถามจาก คำ น้องเค ยเว้าบ่ ว่าน้องอยากมีชีวิตติดรูอยู่แพ่งผู้ใดน้อมา เปลี่ยนแปลงความคิดอายให้ท้อให้ทางบ่มีกระสางบ่มันก็หาขอแค่มีอายอยู่น้ำมืออื่นสิเป็นจังใด ก็ตามน้องบ่ได้ต้องการอิหยัง ตำบักหุ่ง ต้มมาม่าหนึ่งปลาลวกผักจำแจ่ว แค่อิ่มท้องก็มีแห้งแล้วกินง่ายอยู่ง่ายคือหยัง จับมือกัน สู้กันไปเฮ็ดใจใหญ่ๆทอสางหูแน่บ่หรือน้อยใจอิหยังที่หลังอย่าเว้า แบบนี้ หักคือหัก สู้ซอยกันบ่เคยย่านสักนาที ก่อนสิเว้าแนวนี้คือบ่ถามจาก คำ น้องเคยเว้าบ่ ว่าน้องอยากมีชีวิตติดรูอยู่แพ่งผู้ใดน้อมา เปลี่ยนแปลงความคิดอายให้ท้อให้ทางบ่มีกระสางบ่มันก็หาขอแค่มีอายอยู่นำมืออื่นสิเป็นจังใด ก็ตามน้องบ่ได้ต้องการอิหยัง เป็นกำลังใจค่ะหนึ่งบทเพลงจากเวียงนะคะ ฝากให้กับทุกๆคู่ที่กำลังสู้ชีวิตในตอนนี้ค่ะ น้องเคยเว้าบ่ ว่าน้องอยากมีชีวิตติดรูอยู่เพียงผู้ใดน้อมา เปลี่ยนแปลงความคิดอายให้ท้อให้ทางบ่มีกระสาง บ่มันก็หาขอแค่มีอายอยู่นำมืออื่นสิเป็นจังใด ก็ตามน้องเคยเว้าบ่ ว่ น้องอยากมีชีวิตติดรูอยู่ข้างผู้ใดโนมา เปลี่ยนแปลงความคิดอายให้ท้อให้ทายบ่มีก็สร้าง บ่มั่งก็หาขอแค่มีอายอยู่นำมืออื่นสิเป็นจังใด ก็ตามน้องบ่ได้ต้องการอิหยัง มืออื่นสิเป็นจังใด ก็ตาม น้องบ่ได้ต้องการ อิหยัง โอ้เลี้ยวเห็นแล้วผู้สิถึงรางวัลที่หนึ่ง
อยู่ทางไหนครับ
นี่เดทางนี่
โอ้ย จะลืมเรื่องงวดสีมาซื้อเจ็ดหา
โอ้ เอาอีกแล้ว เจ็ดหายอีกแล้วติ
เออ
อันวะเนี่ย
บ่อันบ่อันรับรองบ่อัน
อ๋อ เออเอา
หัวหน้าอย่าดูถูกเด้อนี่
แม่นหยังล่ะค่ะ
งวดรังหันนี่บอกเล็กน้อยหมู่นี่ถือกเบิดสุคนข่อย
เจ้าบอกเลขถึกตีด้วยเนี่ยเอ้า
เออแต่ว่าบ่ถือกอยู่ผู้หนึ่ง
ผู้ใดล่ะ
ข่อยนี่นะ
บอกเขาสื่อจังไดจังบ่สื่อน้ำเขาเด้อเนี่ย
ข่อยย่านมันบ่ออกข่อยก็เลยบ่ซื้อนะ
<laughs> โอ้ยเอาขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ